สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ อ่าเรามาเจอกันวันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ ซึ่งจริงแล้วเราต้อง เจอกันที่โรงเรียน แต่บังเอิญว่า เกิดโรคระบาดโควิด ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า มัน บางวันมันก็มาก บางวันมันก็น้อยนะคะ มันมันขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นยังมีความเสี่ยงเยอะอยู่ในจังหวัดนครของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ เลื่อนออกไปก่อน นั้นถ้าจะเจอกันถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือยอดลดลง วันที่ ยี่สิบแปด เราก็จะเจอกัน เพราะฉะนั้นในสองอาทิตย์นี้เราเรียนเจอกันแบบนี้ก่อนนะคะ โดยคุณครูจะอัดคลิป ให้นักเรียนส่งให้นักเรียน ทุกวันที่มีเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งอาทิตย์ละสองครั้ง สองอาทิตย์ก็สี่ครั้ง แล้วครูก็จะให้แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเป็นใบงาน เป็นแบบฝึกหัด หรือจะให้ทำแผนผังความคิด เพื่อที่จะสรุปเรื่องที่ครูอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ทำลงในสมุด เพราะเชื่อว่านักนักเรียนทุกคนมีสมุดตอนนี้อยู่ในมือนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้โรงเรียนเคย ขายอุปกรณ์การเรียนไปก่อนหน้านี้แล้ว นะคะทำแบบนี้ โดยไม่ต้องปริ้นใบงาน ไม่ต้องปริ้นให้เปลืองหมึกนะคะทำลงในสมุดเลย นะ ะเรื่องแรกที่เราจะเรียนในชั้นป หก เรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่อง สารอาหารอาหารช่วงวัยต่างๆ เพราะฉะนั้น เริ่มกันเลยนะคะ ทำไมเราต้องรับประทานอาหาร ทำไมต้องเลือกรับประทานอาหารให้ได้ครบถ้วน ตามที่ปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของเราล่ะ ทำไม เรารับประทานอาหารไปเพื่ออะไร ถามว่า ตั้งแต่ปฏิสนธิ ไข่กับอสุจิของพ่อกับแม่รวมกันปั๊บ ปฏิสนธิปั๊บ เราต้องการอาหารเลยไหม ต้องการนะคะ ต้องการเพื่อ ใช้ในการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้น ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาหรือในท้องแม่ เราก็ กินอาหารทาง สายสะดือ จากเลือดของแม่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีปาก มีจมูก มี หู มีตา มีแขน มีขาครบ แล้วก็ เพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆ จนครบ เขาเรียกครบเก้าเดือนก็คลอดออกมา มาอยู่ในช่วงวัยต่างๆ ให้นักเรียนดูนะ การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ มีอยู่ด้วยกัน ใหญ่ๆ หลักๆ อยู่ด้วยกันสามช่วงวัยนะคะ แบ่งย่อยเป็นวัยทารกก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งปี ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งปีนะคะ วัยก่อนเรียนตั้งแต่หนึ่งปีถึงหกปี วัยเรียนตั้งแต่เจ็ดถึงสิบสองปี วัยรุ่น สิบสองถึงสิบเก้าปี วัยหนุ่มสาว ยี่สิบถึงสามสิบเก้าปี วัยกลางคน สี่สิบถึงห้าสิบเก้า และก็วัยสูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ช่วงวัยย่อยๆแบบนี้ ถ้าแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆ ก็แบ่งได้สามประเภทนะคะ ก็คือวัยเด็ก วัยเด็กจะรวมตั้งแต่วัยทารก วัยก่อนเรียน และวัยเรียน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าวัยเด็กคือช่วงอายุเท่าไหร่ นักเรียนก็ตอบว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สิบสอง ปี ใช่ไหมคะ ต่อไปวัยอะไรคะ วัยรุ่น วัยรุ่น สิบสามถึงสิบเก้า ปี ส่วนวัยที่สามคือวัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่ก็จะรวมตั้งแต่วัยหนุ่มสาว วัยกลางคน และก็วัยสูงอายุ เห็นไหมคะ นี่คือการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ ทีนี้มาดูแต่ละวัย ดูวัยเด็ก อันแรกเลยช่วงอายุสู่ตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีเป็นวัยทารก อ่า เริ่มมีพัฒนาการอะไรบ้าง ก็บอกว่าฟันน้ำนมเริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณ ห้าถึงหก เดือน ผิวหนังอ่อนนุ่มส่วนใหญ่มีสีชมพู น่ารักเชียว มีกล้ามเนื้อน้อย แขนและขา เป็นไงคะ งออยู่ตลอดเวลาเลย ค่อนข้างงออยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไป วัยก่อนเรียนตั้งแต่ช่วงอายุตั้งแต่ขวบถึง หก ขวบหรือปี ขวบปีนะคะ มีพัฒนาการอะไรบ้าง รูปร่างของเขาเนี่ยค่อยๆยืดตัวออกใบหน้าและศีรษะจะเล็กลงนะคะ เมื่อเทียบกับขนาดของตัว ความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณปีละ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร สูงเร็วนะคะ สูงเร็ว แขนขาลำตัวและคอเรียวยาวขึ้น อกกว้างขึ้น มือกับเท้าใหญ่และแข็งแรงมากขึ้น อ่า ต่อไป วัยเรียนและตั้งแต่ช่วงอายุ เจ็ด ถึง สิบสอง ปี ก็คือตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก ยังไงคะ วัยเรียนพัฒนาการยังไงบ้าง ฟันน้ำนมเริ่มหลุด มีฟันแท้งอกขึ้นมาแทนที่ เริ่มหลุดหน้าฟันเริ่มหลุด เริ่มอายเพื่อนนะคะ แต่แป๊บเดียวมันก็งอกค่ะ ส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น สองถึงสาม กิโลกรัม ต่อปีนะคะต่อไปเป็นวัยรุ่น เมื่อเลยวัยป หก สิบสอง ปีเข้าสู่ม หนึ่ง ช่วงอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะทั้งร่างกายและอารมณ์ ดูนะคะเขาบอกเพศชายเริ่มมีหนวดเคราเสียงห้าวบางคนพอมีเสียงห้าวก็อายนะคะเริ่มมีเริ่มอายเริ่ม ไม่มั่นใจในตัวเอง ช่วงแรกเขาบอกว่าเพศหญิงนี่จะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเพศชายในช่วงวัยรุ่นช่วงต้นนะคะ แต่ช่วงหลังเพศชายจะสูงไล่ทันเจริญเติบโต เพศหญิงเริ่มมีประจำเดือน แขนขาเริ่มยาวขึ้น เห็นไหมคะ อารมณ์ก็เริ่มแปรปรวนมากขึ้นในวัยรุ่น ต่อไปวัยผู้ใหญ่ ประกอบไปด้วยวัยหนุ่มสาวตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปีก็ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยขึ้นไปจนถึงทำงานนะคะ สามสิบเก้า ปีว่าเพศชายไหล่กว้างขนาดของต้นแขนเพิ่มขึ้นเริ่มบึกบึน มีกล้ามเนื้อ และก็ไขมันเพิ่มในผู้หญิงใช่ไหม เพศชายและเพศหญิงมีพัฒนาการของร่างกายอย่างเต็มที่ เต็มที่และเริ่มหยุดแล้วค่ะหยุดแล้วเพศหญิงเต้านมและสะโพกเจริญเต็มที่ อ่าต่อไปเป็นวัยผู้ใหญ่ ในช่วงของวัยกลางคนก็ตั้งแต่ สี่สิบ ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนี่วัยทำงานนะคะวัยทำงานมีลูก เริ่ม ในในหลายเรื่องเช่นวัยของครูตอนนี้ค่ะ ผิวเริ่มไม่เต่งตึงและเริ่มเคลื่อนไหวเริ่มช้าลงน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น นะคะ สายตาเริ่มยาวต้องใส่แว่น ดูจากครูก็ได้ตัวอย่าง หูเริ่มตึงยังก่อนอันนี้ยังนะคะเส้นผมเริ่มงอกอ่ามี นี่ครูมีกี่ข้อแล้วหนึ่ง สอง สามหูยังไม่ตึง เห็นไหมคะนี่วัยผู้ใหญ่ที่เป็นวัยกลางคนต่อไป วัยสูงอายุหรือบางคนบอกว่าวัยชราช่วงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะหกสิบปีขึ้นไปมี พัฒนาการไหมไม่มีแล้วแต่ผิวหนังแตกแห้งและเหี่ยวย่นผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวและหลุดร่วงเห็นไหมคะ ไม่มีพัฒนาการแล้วไม่พัฒนาแล้วเริ่มเสื่อม นะคะเริ่มเสื่อม สมองก็เริ่มเสื่อมเริ่มจำอะไรไม่ได้เลอะเลือนลืมกล้ามเนื้อลีบกระดูกเปราะ บางคนเดินตัวงอเห็นไหมคะเดินไม่ค่อยตรง กล้ามเนื้อลีบกระดูกเปราะ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายลื่นล้มแขนขาหักได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะทีนี้มาดูว่า เวลาเราเจริญเติบโตเราดูอย่างไรบ้าง วิธีการติดตามการเจริญเติบโตของตนเองดูจากไหนบ้าง อันแรกก็คือการชั่งน้ำหนักและส่วนสูงของตนเองอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยปีละสองครั้ง แต่ถ้าเป็นนักเรียน ปีหนึ่งประมาณสี่ครั้งที่ครูให้เรา ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของตัวเองนะคะ สำรวจและจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตนเอง และนำมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานนะคะว่า น้ำหนักเราเกินไปไหม หรือน้ำหนักเราน้อยไปไหม ถ้าเทียบกับอายุ หรือถ้าเทียบกับความสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตหรือสอบถามเพื่อนในวัยเดียวกันเพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเพื่อน อย่างเช่นผู้หญิง ที่ก็บอกว่าเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็จะมีประจำเดือน ครูสังเกตตอนนี้เด็กๆป สี่ ก็เริ่มมีประจำเดือน แต่บางคน เรียนมัธยมถึงจะมีอย่างเงี้ยค่ะ คือร่างกายเจริญเติบโตไม่เท่ากัน พัฒนาการไม่เท่ากัน การเจริญเติบโตก็ไม่เท่ากันด้วย แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นเริ่ม วัยผู้ใหญ่อะไรพวกนี้ควรเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อดูว่า อวัยวะหรือร่างกายเรายังแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ไหม อะไรตรงไหนมันเสื่อม หรือมันมีโรคภัยอะไรบ้าง เขาจะได้รักษาได้ทันนะคะ อ่า ดังนั้นนี่คือพัฒนาการของช่วงวัยของแต่ละวัย ทีนี้ เมื่อนักเรียนเรียนจบตรงนี้แล้ว งานของครู วันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ไม่มีแบบฝึกหัด แต่ให้นักเรียนสรุป สรุปอะไรบ้าง สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับช่วงวัย สรุปออกมาในรูปแบบแผนผังความคิดลงในสมุดนะคะ แผ่สมุดออกมาสองหน้ากระดาษ แล้วก็เขียนให้เขียนเลยค่ะ สรุปเป็น mind map คำว่า mind map คือเขียนบนเส้นใช่ไหมคะ สอนแล้ว เพราะฉะนั้นทำมาสองหน้านะคะ สองหน้า แผ่สมุดเข้ามา สองหน้า แล้วก็สรุปเป็นในรูปของ mind map ช่วงวัยที่ครูอธิบายไปอะค่ะ บอกถึงลักษณะหรือพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยด้วยนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้นะคะ งานที่ครูให้ทำลงในสมุด ค่อยเอาสมุดมาส่งวันที่นักเรียนมาเรียนนะคะ แล้วก็ก่อนทำงานทุกครั้งให้นักเรียนลงวันที่ แล้วก็บอกด้วยว่าเรียนครั้งที่เท่าไหร่เรื่องอะไรนะคะ เอาไว้แค่นี้ค่ะ